Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mister Morgan มาแล้วครับวันนี้มาสอนกีตาร์กันอีก แต่สอนกีตาร์โปร่งบ้างวันนี้ มีคำถามที่ยังไม่ได้ตอบคือเรื่องของ คาโป้ นะครับ มาถามว่า คาด คาโป้ แล้วเราจะเล่นยังไงอ่าปกติเราไม่คาด คาโป้ นะครับ เราก็ เป็นอย่างนี้คอร์ด C นี่คือการที่เราจะไม่ได้คาด คาโป้ และ คาโป้ มันไว้ทำไม คาโป้ มันก็นี่ไงฮะ เอาไว้หนีบนี่ฮะ จริงๆมันก็คือ การที่ทำให้คอกีตาร์น่ะสั้นขึ้นมานะครับ จากเดิมที่มันยาวไปตรงนี้ก็คาดซะ ก็คือ เลื่อนในตัวนี้เข้ามา โดยใช้ตัวนี้แทนนะครับ ถ้าเราจะคาดตรงนี้ก็ได้ คาดตรงนี้ก็ได้ คาดตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรานะฮะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคาด คาโป้ เข้าไป คอกีตาร์เราจะสั้นขึ้นนะครับ สั้นลงอ่ะ ไม่ใช่สั้นขึ้น <laughs> สมมุติว่าปกติแล้วเราจับคอร์ด C นะ คอร์ด C อย่างนี้ พอคาด คาโป้ เข้าไปเนี่ย สมมติเราคาด คาโป้ ตรงนี้ คอร์ดที่เราจับคอร์ด C ก็ต้องจับเหมือนเดิมนะครับ ต้องคาดให้มันดี นี่ฮะ ก็เหมือนกับว่าคอกีตาร์เราเนี่ย เป็นนี่เป็นสายเปิด เวลาเราเล่นก็เล่นเหมือนเดิมก็คือ C จับคอร์ดเหมือนเดิม แต่เสียงไม่เหมือนเดิม จากที่เราเล่น C เมื่อกี้เนี่ยเลื่อนเข้ามาจับคอร์ด C แบบนี้ มันจะกลายเป็นคอร์ด D เสียงจะเป็น D นะ นี่คือสังเกตว่าผมจับเหมือนเดิม แต่ root เนี่ยเมื่อเมื่อกี้ C เราจับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ พอเราเลื่อนเข้ามา C จะจับอย่างนี้แล้ว แต่เวลาเราเล่นเล่นเหมือนเดิม สมมติว่าผมเล่น C A minor F G ใช่ไหมครับ ก็เล่นอย่างนี้ C A minor F G เล่นเหมือนเดิม แต่เสียงนี่สูงขึ้นแน่นอน คนที่เล่นกับเราอีกคนถ้าไม่คาด คาโป้ เนี่ย เขาจะต้องเล่น D B minor แล้วก็ G A แต่เนื่องจากว่าเราคาด คาโป้ แล้ว เราไม่ต้อง เลื่อนเสียงเข้ามา เราจับคอร์ดเหมือนเดิม การคาด คาโป้ มีไว้ทำไม หนึ่งก็คือจะได้เล่นฟอร์มเดิม ไม่ต้องเล่นเปลี่ยนฟอร์ม บางทีก็ง่ายในการจับ หรือประการที่สองคือเราได้ซุ้มเสียงสายเปิดที่เป็นการเลื่อน position หรือตำแหน่งนี้เข้ามา ปกติเราเล่น C แต่นี่มันเป็นเสียงดีแล้วนะ ถ้าเราเอาออกเนี่ย นะครับ มันต้องเล่นดี เนื้อเสียงอาจจะไม่ตรงกัน เพราะว่า C เราได้เล่นตรงนี้ ใช่ไหมฮะ อันนี้เล่นตรงนี้ นี่ดี เห็นไหมครับ ฉะนั้นเวลาเราคาดคาโป้ไปเนี่ย การเล่นสายเปิดมันช่วยได้เยอะนะ พอเราเล่นตรงนี้เป็นคอร์ด D คอร์ด E เห็นไหมครับ ฉะนั้นเวลาเราจะคาดคาโป้คาดตรงไหนนะ คาดตรงไหนก็ได้ อยู่ที่เสียงที่เราอยากจะให้ร้องให้มันพอดี แต่ถ้าเราคาดตรงไหนเราจะรู้ว่าเราเล่นเหมือนเดิม C ต้องคาดให้ดีนะ ไม่งั้นเสียงมันจะบอด นี่ เห็นไหมครับ ถ้าผมเล่นตรงนี้ ฟอร์มการจับยังเป็น C เหมือนเดิม แต่จริงๆคอร์ดนี้เป็นคอร์ดอะไรฮะ คอร์ด G ถ้าจับเต็มเต็ม G ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของคาโป้ ฉะนั้นเราคาดตรงไหนก็ได้ ถ้าคาดตรงนี้ก็จะกลายเป็นคอร์ด D ถ้าเล่นฟอร์ม C แต่ถ้าเล่นฟอร์ม D อย่างนี้ นี่ก็คือคอร์ด E ฟอร์ม ฟอร์มเดียวกัน แต่เล่นสายเปิดได้ ฉะนั้นคาโป้มีหลายรูปแบบนะครับ แต่คือหนีบไว้อย่างเงี้ย สมัยก่อนไม่มีคาโป้เราก็ใช้ ดินสอแล้วก็ยางเส้นมารัดไว้ <laughs> ก็ช่วยได้นะฮะ ฉะนั้นลองไปฝึกกันดู เราจะเล่นคีย์ E ก็ต้องคาดตรงนี้ เอาละครับไปลองฝึกกันดูนี่คือประโยชน์ของ Capo ที่เราจะได้ใช้นะครับแล้วก็นำไปทำเพลงอะไรของคุณได้เลยเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย